อืม Jesus ไอ้เลขข้างหลังมันคืออะไร คืออะไรกันแน่ มันคืออะไร วันจุดจบของโลกใบนี้กันเหรอ หรือวันปิดเกม อยู่ๆมันก็มาเนี่ยนะ มันไม่ฟรีหรอก <laughs> คว้าการ์ดจากตู้แล้วหากุญแจ หากุญแจเสร็จ เอาที่ตรวจระเบิดเหรอ เรียกอะไรอ่ะมันเรียกสกุลเงินอันนี้ว่าอะไร Page not found เออ แม่งความทุเรศแม่งทุเรศเหมือนไอ้อันนั่นเลย ไอ้เชี่ยแรมเมอร์แม่งอีเวนต์เดียวกันเป๊ะเลย มี boost ไหม ไม่มี ไม่ใช่ เอช อี ว่ะ ฮะทำไมเป็น Heat เนี่ย ไม่ใช่ เอช อี อ่ะ ปกติมันเป็น เอช อี นี่ เอ้า หาแล้วอย่า auto อีกอะไรของมึงเนี่ย มั่วไปหมด โหลดเข้าปืนแปดวิ อะไรอะโหลดแม็กยี่สี่ ยี่ห้า อะไร โอ้โหช้าเลยยังมีอุปกรณ์ช่วยปะเนี่ยบีเซนมีอุปกรณ์ช่วยไหม ถ้าไม่มีเร่งแดงนี่กูเคืองมากเลยนะเว้ย รถเต่า เต่าเดินได้เหรอ เต่าแบบ มันไม่ใช่เต่าคลานนะมันคือเต่าแบบพยายามจะวิ่งอะแต่กระดูกมันไม่ไปอะ เอ้าแล้วแล้วทำไมมันไม่เอาไอ้เจ็ดสี่หนึ่งมา เดี๋ยวในหน้าตอนโหลดเข้าเกมมันเป็นมันเป็นเจ็ดสี่หนึ่งคู่กับ เอ็ม บี ที บี ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเอาหนึ่งเจ็ดหกมาอยู่ในตู้เนี่ย <laughs> อะไร ไอ้ตลกแล้ว คืออะไรวะกูคิดว่ามันจะมานี่ด้วยกัน เอ้า สรุปคือมันแยกกันมาเหรอ ฮะ What What the hell What the hell is this มึงตลกมากมั้งเนี่ย <laughs> นี่อะไร ความเสียหาย แจกอะไร อ๋อ แจกขยะ โอเค เนี่ย แจกขยะ โอเค <laughs> นี่ โอ้ อภิมหาขยะ อภิมหาขยะ ขยะยิ่งกว่าขยะ อันนี้คือตู้ขยะนี่เอง โอเค สรุปคือมันก็สายฟรีมันก็มันก็เกลือไปแล้วกันนั่นเอง ล็อกเกอร์ คืออะไร เป็น King of the Gym เหรอ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือต้องเปิดเพื่อที่จะให้ได้กุญแจ และกุญแจโอกาสเท่าไหร่ กุญแจโอกาสอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ กุญแจ สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเอากุญแจไปเปิด ตัวนี้อีก สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สาม แป๊บหนึ่งนะ คือคิดเลข เอ่อ โอกาสที่จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า โอกาสที่จะได้ ดับเบิลยู ที อาร์ อี ร้อย อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศู ศูนย์ศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ตีกลมๆเลยคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณประมาณเท่าไหร่หนึ่งในพันไหม ก็คือต้องเปิดตู้ล็อกเกอร์พันตู้ แล้วตู้ละกี่บาท ตู้ละเก้าสิบเก้าบาท ก็คูณเข้าไปพันหนึ่งก็ประมาณเก้าหมื่นป่ะ ใช่ไหมเก้าเก้าคูณพัน ใช่ประมาณแสนหนึ่ง ว้าว สุดยอดไปเลย ฉันภูมิใจในตัวนายจริงๆ ลดราคาตั้งเก้าหมื่นเลยนะเว้ยโอ้เชี่ยเก้าหมื่นว้าว น่าภูมิใจจังเลยลดอะไรก็ไม่รู้ อันนี้น่าจะเหมือนนี่อันอันนู้น นั่นนี่อะไรแขน โอ้แมว แมวเหมียว เฮ้ยอันนี้น่ารัก เอ้ยอันนี้โอเค แล้วยังไงต้องเก็บแขนหกอันเหรอนอกแขนหกอันเป็นยังไง ให้สุ่มเหรอ เฮ้ย โอ้โห เอสคอนอยู่ในตู้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ชดเชยเป็นเงิน โคตรสวยอ่ะ ไม่มีชดเชยเป็นทอง มันไม่กะให้เรารวย มันกะให้เราจน เฮ้ย บี ที เอส วี โอ้ยกูทึ่งกับ ดับเบิลยู ที ร้อยอีกเนี่ย บี ที เอส วี เนี่ย ไม่กอดไม่เคยขายเลย เฮ้ย มันไม่เคยขายเลยนะเว้ยเชื่อมันแบบมันกี่ปีแล้วเนี่ย เฮ้ย กูอยากได้คันนี้ว่ะ ว้าว อยากได้มากกว่า ดับเบิลยู ที ร้อยอีกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์เชี่ยมากกว่าเยอะเลยโว้รอบนี้ขอได้ไหม บี ที เอส วี เนี่ย ไม่ไม่ไม่รถเก่ามากเลยนะแรงพอๆกับ ที เจ็ด คาเลยอ่ะเนี่ยแพงจังวะ <coughs> ขอคำนวณมูลค่ามันก่อนว่าคุ้มไหมพันเจ็ดสี่สิบห้าอ่า อันนี้สามตั๋วสามตั๋วสามร้อยเออประมาณสามตัวสามร้อยและทองสองพันห้าประมาณ ประมาณไม่กี่บาทอะประมาณร้อยกว่าบาทสามร้อยอันนี้รวมกันห้าร้อยตู้เวลอะไรเวลสองเวลสองเนี่ยสิบห้าตู้ ไม่คุ้มอะลดมากกว่านี้ได้ไหมลดสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะน่าจะน่าจะไหวอยู่อะอ่ะเดี๋ยวเอาทดทดลองให้ก่อนก็ได้แป๊บนึง <coughs> ต้องต้องออกเกม ออกเกมกัน ผมจะเทสให้ดูว่าไอเชี่ยใบโง่ๆเนี่ยมันจะ drop อะไรบ้าง ผมยอมเสียเลยมันจะผมจะไม่ได้อะไรกลับคืนมาก็เหอะเหี้ยสามร้อยสี่สิบเก้าบาทเนี่ย ผมเอาไปกินอย่างอื่นไม่โอเคกว่าเยอะเลยตอนเนี้ยเทเลอร์วอฟเฟนรู้สึกว่าเสียงภาคมันแข็งแปลกๆ ใช้ไอภาค ไปดิสไปดิสคือใส่เขาอีก คือมันมันพยายามทำให้มันดูเหมือนแบบ ดู ดูดุเดือดอะ แต่มันก็ไม่ได้ดุเดือดอะไรปะมันก็ดูแบบ งั้นๆเลย teaser มันอะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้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 ดูว่ามันต้องต้องดูไว้ อันนี้ <coughs> ตอนแรกคือไม่ได้เอะใจอะไรไหม เฮ้ย ชี้ ยิงเพจล่างเมาส์ก่อนทั้งทั้งที่ เอ็ม ซิก บางกว่า มึงไม่ยิง เอ็ม ซิก อะ มึงยิงเมาส์ทำไม ไอ้ <laughs> โอ้ยตายโหง แทนที่ยิง เอ็ม ซิก เอ็ม ซิก มึงสวนมึงแรงกว่าเมาส์อีก มึงแบบมึนอะมึนกูเห็นนะแบบเฮ้ย <laughs> พี่ เอาจริงดิ มึงยิงเมาส์ เล็งตั้งนานเพื่อเมาส์เหรอ เอองงเลย เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม มันยิงแบทแชทไม่โดน มึงอะไร เล่นเท่ไม่ได้สมจริงงานไม่ชัดๆงานดี วาย วี จี เหมือนเดิมสวัสดีครับอย่าไปว่าเขา มันต้องว่าครับเพราะว่า เราเป็นผู้เล่นครับ เรามีสิทธิ์ครับที่จะต้องคอมเมนต์ในพวกนี้ครับ เพราะเราเป็นผู้เล่นครับ เพราะว่าเราเป็นผู้เล่นเว้ยเราถึงมีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์ได้เว้ย ไม่ใช่ว่า เราจะไม่สามารถคอมเมนต์อะไรได้เลยนะผมก็เติม ผมเติมเกมนี้อยู่แล้วผมโคตรจะรักเกมนี้เลยเว้ย แต่คุณดูในหลายๆปีที่ผ่านมาดิ แม่งทำให้ผมเนี่ยหมดความเชื่อมั่นในค่ายเกมนี้เลยเว้ย แต่ผมยังรักเกมนี้อยู่เว้ย <coughs> คุณต้องเข้าใจเว้ยผมไม่ได้เกลียดเกมนี้ ผมเกลียดบริษัทที่ทำเกมนี้เกมนี้ผมไม่ได้เกลียดนะเว้ย รักมันมากไม่งั้นผมจะเล่นถึงทุกวันนี้อ่ะ ไม่งั้นผมจะทำคลิปไปตลอดหรอวะ ไม่มีทางเว้ย โอ้โหเค็มปี สามร้อยสี่สิบเก้าคุ้มไหมเนี่ย ไม่เห็นความคุ้มค่าจากมันเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อกี้คือหายไปเยอะแล้วนะ อ่ะมาดูกันว่าบัตรประจำตัวทั้งหมดสามดอกที่ซื้อมา มันจะให้อะไรเยอะอ่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีบัตร ประจำตัวเงี้ยมันจะมีให้เราเปิดล็อกเกอร์ก่อน แล้วต้องเปิดล็อกเกอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากมีโอกาสที่จะได้ ซึ่งก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้ การันตีตู้ตู้ ดับเบิลยู ที ตัวแรกเลยอ่ะก็ควรจะต้องซื้อสิบใบ ก็ประมาณพันหนึ่ง อืม ก็พันหนึ่งก็ได้แน่ๆ ตู้หนึ่งนะแต่ก็ต้องไปลุ้นอีกนะว่าคุณจะได้หรือเปล่าไออีก สามเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็บอกไปแล้วตอนต้นก็คือถ้าอยากได้คันนี้ก็ประมาณแสนหนึ่งอ่ะเนี่ย ดับเบิลยู ที ตัวเนี้ยแสนหนึ่ง อืมอืม อ่ะลองเปิดดูจะเป็นยังไง เปิดกล่องโง่ๆเลย อ่า ประมาณแบบนี้ ก็มีค้อนมีเครื่องตรวจโลหะมีบูสต์มีคูณห้าแล้วก็มีทองให้นิดหน่อย โอเค ก็ ก็คือเสียตังค์แล้วก็คือมาได้แบบนี้แหละ อ่ะอันนี้ไม่ได้ไอ้คูณห้า ก็ดูไม่ได้มีอะไรนะ ใช่ไหมมัน ดูไม่ได้ให้อะไรเยอะ แล้วนี้มันยาว อ๋อสุ่มชามด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ได้สุ่มชามนี่หว่าแล้วมันเด้งขึ้นมานี้ทำไม ห้าร้อยก็ไม่ได้มีอะไรผมว่า สรุปคือมันก็นี่ไม่ใช่ชามนี่ นี่มันกุญแจนี่อ้าว อ้าว หายแล้ว <laughs> นี่มันกุญแจนี่หว่า โอเค อ่ะงั้นเขาเปิดไปเลยอ่ะ <coughs> โอ้โหกล่องโง่เหมือนเดิมอีกแล้ว ก็นั่นแหละ โอเค ก็คือว่าตู้มันสุ่มทองไว้ มันเป็นตู้สุ่มทองเฉยๆอันนี้คือเสียไปสามร้อยเสียไปสามร้อยได้ทองมาประมาณตอนแรกมีประมาณหมื่นสองอ่ะก็ได้มาเกือบหมื่นแค่นั้นเองก็เนี่ยตามสภาพครับ นี่คือตามสภาพแล้วจากที่มันเปิดมาเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าโชคดีมากกว่านี้ก็คงเปิดได้แบบเยอะหน่อยแต่คือตู้นี้เหมือนจะไม่มีการันตีไหม ไม่มีการันตีด้วย แสดงว่ามากกว่าแสนได้ มากกว่าแสนได้จริงๆกดล็อกเกอร์กดล็อกเกอร์กดไปเรื่อยๆจนกว่าได้กุญแจมีการันตีกุญแจคือสิบรอบแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆเพื่อที่จะมาเปิดไอ้ไอ้ตู้ ดับเบิลยู ที แล้วก็เปิดเรื่อยๆ เปิดเรื่อยๆจนกว่าจะได้รถไม่มีการันตีอ่ะ การันตีแค่กุญแจแต่ไม่ได้การันตีรถ เปิดกี่ตู้กันนะ ถามจริงๆเหอะ คนที่ดวงไม่มีเลยมีแค่ตังค์อย่างเดียวเปิดกี่เปิดกี่แสนนี่วะเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับมีอยู่จริงนะถ้าพี่จะขายแบบนี้ ไปในสี่ศูนย์ห้าก็ได้ โอเคไว้แค่นี้ดีกว่าผมว่าเดี๋ยวผมเอา stream นี้ไปตัดลงช่องดีกว่านะ ผมเข้าใจ ผมเอาอันนั้นไปตัดลงช่องตัดลงช่องเดี๋ยวก็ ตัดไม่ทันปะวะ ไม่รู้อาจจะลงสักห้าโมงแล้วกันก็ stream นี้ก็ลง member นะครับไม่ได้มีอะไรผมมาด่า Wargaming อยู่แล้วครับ นะผมเป็นพวกผมเป็นพวกประเภทที่ถ้าผมเล่นแล้วผมไปชอบค่ายเกมก็ด่าค่ายเกมด่าหมดคุณก็น่าจะรู้ถ้าเกิดว่าคุณได้ดูตั้งแต่แรกคุณก็รู้ว่าผมมาด่า Wargaming อยู่แล้ว โอเค ก็ไปตัดอีเวนต์ เดี๋ยวผมจะไปตัดอีเวนต์นี้ให้พร้อมก่อน ก็ไม่ได้มีอะไร ผมว่าไอ้หน้านี้มันโหลดยังไม่เสร็จด้วยซ้ำผมก็ไม่รู้จะยังไงแล้วอะ ก็ส่วนอีเวนต์นี้ อีเวนต์นี้เดี๋ยวค่อยมาอธิบายอีกทีนึง เพราะว่า เมื่อกี้กดมายังมันไม่ได้อะไรเลยอะนะ ได้แค่เงินอะ แล้วยังไม่เข้าใจว่าไอ้อันนี้มันเอามาจากไหน ผมไปหาข้อมูลก่อนแล้วกันนะ ยังงงอยู่ว่ามันมันคืออะไร ผมยังไม่ get มันมาจากไหนไง ผมต้องไปหาข้อมูลเพิ่มก่อน ยังไม่ได้อ่านอันนี้เลยเนี่ย เนี่ยยังไม่ได้อ่านเลยเนี่ย เอามาจากไหนก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวไป หาก่อนละกันนะ เพราะว่า เนี่ยมันมีเขียนอยู่ ยังงงอยู่ว่าหามาจากไหน เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลเพิ่มก่อน ก็ช่วงนี้ก็เล่นทุกอย่างเหมือนเดิมครับ เพราะว่าไอ้เดสเมาส์ก็เพิ่งไป แล้วก็นี่เหลืออีกประมาณห้าวันที่ไปไม่มีอะไร แล้วก็คงไม่กดไลออนต่อแล้ว เพราะว่าเอาไป กดรถคันหน้าดีกว่า ต้องเตรียมทองให้พร้อม สี่หมื่นห้าพัน มั้ง การันตีหนึ่งคัน เหลือเชื่อ เกมดี โอเคครับ แยกย้าย